สวัสดีค่ะ วันนี้ Study English นะคะ จะมาสอนให้ความรู้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับ Food นั่นเองนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับชั้นอนุบาลนะคะ ตัวนี้ใบงานเรื่องนี้นะคะ สามารถโหลดเข้ามาศึกษาพัฒนาที่ไลฟ์ของเรานะคะ จะอยู่ในคู่มือที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นของอนุบาลนะคะ จะเป็น Worksheet Food นั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการใบงานของพวกเรานะคะ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามในเพจได้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดค่ะ มีอยู่สอง part ด้วยกันนะคะอ่ะ part ที่หนึ่งค่ะ เป็น trace and say the words อ่ะ เดี๋ยวเราดูที่รูปภาพเลยนะคะ แล้วก็จะมีคำศัพท์มาให้ค่ะ ตัวนี้คือเขาจะให้เราเขียนตามนะคะ เนื่องจาก worksheet ตัวนี้จะเหมาะในระดับของอนุบาลนะคะ เดี๋ยวเราเขียนตามแล้วก็มาอ่านด้วยกันนะคะ อ่ะ คำแรกนะคะ อันนี้เป็นรูปข้าวนะคะ เราก็จะใช้คำว่า rice อ่ะ จะสะกดเป็น R I C E นั่นเองนะคะ rice ที่แปลว่าข้าวนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ อันนี้เป็นคำว่านมนะคะ ในภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า milk milk นะคะ เป็น M I L K นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สามนะคะ อันนี้เป็นรูปเค้กนะคะ เราก็จะใช้คำว่า cake cake นะคะ เป็น C A K E ค่ะ ต่อไปรูปที่สี่นะคะ ก็คือแยมนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า jam jam นั่นเองนะคะ รูปต่อไปค่ะ ตัวนี้คือรูปขนมปังค่ะ ถ้าเป็นรูปขนมปังตัวนี้เราก็จะใช้เป็นคำว่า bread bread อ่ะ เป็น B E R E A D นะคะ bread ขนมปังค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งตัวนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า honey honey ก็สะกดเป็น H O N E Y นะคะ honey ที่แปลว่าน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รูปต่อไปอันนี้เป็นรูปไข่ดาวนะคะ เราใช้คำว่า fried egg fried egg สะกดเป็น F R I E D นะคะ แล้วก็ E double G นะคะ fried egg แปลว่าไข่ดาวนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นรูปน้ำแข็งนะคะ เราจะใช้คำว่า ice ice อ่ะสะกดเป็น I C E นะคะ ice น้ำแข็งนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปกาแฟค่ะ กาแฟเราจะใช้คำว่า coffee coffee สะกดเป็น C O F F E E นะคะ coffee กาแฟนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปน้ำตาลนะคะ เราใช้คำว่า sugar sugar อ่าเป็น S U G A R นะคะ sugar นะคะ น้ำตาลค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นรูปสลัดนั่นเองค่ะ เราจะใช้คำว่า salad salad นะคะ S A L A D นะคะ salad แปลว่าสลัดนั่นเองค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นรูปบะหมี่นั่นเองนะคะ เราจะใช้คำว่า noodles noodles นะคะ ตัวนี้ที่แปลว่าบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ รูปต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปพิซซ่าค่ะ เราใช้คำว่า pizza pizza P I Z Z A นะคะ pizza ก็คือพิซซ่านั่นเองค่ะ รูปต่อไปค่ะ เป็นคำว่า ice cream อ่ะ ก็คือไอติมนั่นเองนะคะ เราก็สะกดเป็น I C E C R E A M นะคะ ice cream ที่แปลว่าไอศครีมนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูpart ที่สองกันเลยนะคะ อ่ะ part ที่สองนะคะ จะเป็น put the word into the correct picture ให้เราเอาคำศัพท์นะคะ ไปเติมใส่ใต้รูปภาพให้ถูกต้องนะคะอ่ะรูปที่หนึ่งค่ะ อันนี้คือรูปปลานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่า fish fish อ่ะคำว่า fish ที่แปลว่าปลานั่นเองนะคะ ต่อไปรูปที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นรูปข้าวผัดนะคะอ่ะเราก็จะใช้คำว่า fried rice fried rice อ่ะที่แปลว่าข้าวผัดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รูปที่สามค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวธรรมดานะคะ เราใช้คำว่า rice rice นั่นเองนะคะ ต่อไปรูปที่สี่ค่ะ อันนี้เป็นรูปซุปนั่นเองค่ะ เราก็จะใช้เป็นคำว่า soup เป็น S O U P นะคะ soup แปลว่าซุปนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนี้ก็คือรูปฮอทดอกนั่นเองค่ะ หรือว่าไส้กรอกนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้เป็นคำว่า sausage เป็น sausage นะคะ ไส้กรอกค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปขนมปังค่ะ เราใช้คำว่า bread bread นะคะรูปต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปกุ้งนะคะ เราจะใช้คำว่า shrimp shrimp S H R I M P นะคะ shrimp แปลว่ากุ้งนั่นเองค่ะ รูปต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปพิซซ่านั่นเองค่ะ ก็ใช้คำว่า pizza เป็น P I double Z A ค่ะ pizza ก็คือพิซซ่านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ omelette omelette อ่าที่แปลว่าไข่เจียวนั่นเองนะคะ ตัวนี้ อ่ะต่อไปค่ะ รูปนี้ค่ะ เป็นรูปไก่นั่นเองอ่ะถ้าเป็นรูปไก่คำนี้เราจะใช้คำว่า chicken chicken อ่ะที่แปลว่าไก่หรือไก่เออเป็นไก่แล้วกันเนาะตัวนี้ chicken นั่นเองนะคะไก่ ต่อไปตัวนี้เป็นรูปไข่นะคะ เราใช้คำว่า egg egg อันนี้มีหลายใบอาจจะเติม s เข้าไปได้นะคะ eggs รูปต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นรูปไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวเราก็จะใช้คำว่า fried egg fried egg อ่ะ F R I E D E G G นะคะ fried egg ไข่ดาวนั่นเองค่ะอ่ารูปต่อไปอันนี้ค่ะจะเป็นรูปมันฝรั่งแท่งทอดนะคะ เราจะใช้คำว่า French fries French fries นั่นเองนะคะ เราชอบเรียกกันอ่าเป็นมันฝรั่งแท่งทอดนะคะ French fries ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปเนื้อนะคะ เราจะใช้คำว่า meat meat ที่แปลว่าเนื้อนะคะต่อไปรูปนี้ค่ะ เป็นรูป sandwich อ่ะเราใช้คำว่า sandwich ได้เลยนะคะ sandwich S A N D W I C H นะคะ รูปต่อไปค่ะ อันนี้คือ steak นั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้คำว่า steak ได้เลยค่ะ S T E A K นะคะ steak อันนี้ต่อไปค่ะ เป็นรูปบะหมี่ค่ะ เราใช้คำว่า noodles noodles นะคะ N O O D L E S บะหมี่นั่นเองค่ะ แล้วก็รูปนี้ค่ะคือ hamburger อ่ะ hamburger อ่ะแล้วก็ใช้คำว่า hamburger ได้เลยค่ะ H A M B U R G E R นะคะ hamburger ก็คือ hamburger นั่นเองค่ะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น worksheet ระดับอนุบาลนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ food นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ